อันนี้คืออะไร Weapon Box เฮ้ย อยู่ๆก็ลืมเฉยงง เอ้า อยู่ๆก็ลืมแคปหน้าจอ อะไรวะ เอ้า อยู่ๆก็ลืมแคปหน้าจอ แคปหน้าจออะไรวะ อ้าว อ้าว ใช้ตู้ไม่ได้ อ้าวทำไม อ้าว อ้าว อะไรวะ อยู่ๆอยากลืมก็ลืม งง
ส่งเงินแก๊งค้าบ
ขอบคุณค่ะ ส่งเงินแก๊งขอบอุ้ย สี่ร้อยโด ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณสำหรับสี่ร้อยโดครับ อ๋อเออ จำได้ละ โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ งง แบบอันนี้แบบอัปเกรดเหรอ อันนี้แบบธรรมดา แล้วก็มีแบบอัปเกรด เหรอ ประมาณนี้แล้วกัน เจ็ดนาที มีกาลาดเก็บรถแถวนี้ไหมแบบใกล้ๆอ่ะ ข้างหลัง เท่าที่เห็นมีรอบเมืองมีเหมืองมีตกปลา คาบข้าวมันต้องคาบตรงไหนเนาะ ทำไมเรเบลเราไม่เห็นวะต้องไปกุญแจเล็กปะ ไปกุญแจเล็กไปกุญแจแดงๆก่อน หนูว่าชอบติดขมวดคิ้วแล้วมันก็จะปวดหัวไว้แบบมันคิดมันคิดเยอะเกินอะ ขมวดคิ้วอะ ปวดหัวทีเนี้ย ใจเย็นๆ ฟู้ดครับ ใช่ค่ะมาประจำมาหลักที่นี่ ผมมีไวลี่แต่ยังไม่ได้เข้าเลยโอ้โหคนแน่นมากพี่บอกเลย คนแน่นแบบแน่นจัดอะ จะรีแล้วคนยังห้าร้อยอยู่เลยอะ รถแรงจัดดูดิ อุ้ย โอ้โห
พี่
เยอะจัด
โอ้
ง่วงอ่ะนอนไม่หลับเจอตะขาบนะฮะฮะเออเจอตะขาบแต่หาไม่เจอชิบหายละ startown ฟาร์มไม่ทันค่ะใช่แรกๆหลักๆเลยคือฟาร์มไม่ทันอยากเริ่มใหม่ด้วยอยากแบบ อืม เมียปุ๊กปิ๊กเต็มไปหมด แต่นี่ก็เป็นเมืองแรกนะที่แบบ จะมาแรกๆแล้วแบบมาแบบเนี้ยเออ เริ่มใหม่ไปพร้อมกันกับทุกคนไงใช่ใช่ใช่ พี่ย่าครับพี่ไฮไลท์ไปเล่นไฮโลแล้วเสีย <laughs> พี่ ไอไฮไลท์ไปเล่นไฮโลแล้วเสียโอ้ยเนาะ เริ่มแบบ แบบเริ่มก่อนโตไวก่อนแรกๆอาจจะยุ่งยากหลังๆจะดีขึ้นใช่ใช่
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย ประเทศลีแต่ไม่ได้เก็บรถอยู่ พี่คิด
ว่าไง
เผาเท่าไหร่วะพี่ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็บอกแล้ว
มันเหลือสาม เหลือสามนาทีอ่ะ
ค่าพาวรถสองพันห้าครับ
โอ้ย กูจนเลย
ก็คือซื้อซื้อรถแบบเนี้ยได้อีกคันหนึ่งร้านค้าพวกเนี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจนเลย
พาวอย่างแพง
เรียบร้อยจน ขออนุญาตจน
อะไร
ยังฟาร์มไม่ครบรอบเมืองเลยอะ
ปิดเสียงอีก
หรอ
ไว้ ต้องปิดปะ
ไม่ตอนแรกตอนแรกมันเหลือ
ไม่ต้องปิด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 
ตอนแรกมันเหลือสามนาทีอ่ะ
เดี๋ยวไม่ต้อง
ไม่ต้องปิดมาฟังต่อ มาเด็กๆไปฟาร์มอะไรกันมามั่งนะ